สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ช่อง Boat Garage นะครับ Boat Test by Boat Garage นะโดยพยนต์ไทยแลนด์แล้วก็พี่อั๋นนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูเรือรุ่นล่าสุดของสปีดโบ๊ทไทยกันฮะน้าโหน่งนะครับเรือลำนี้เขาเรียกว่า
ครับ
ไฮบริดท์แคต 24 ฟุตนะครับ แล้วก็ทำที่โรงงานสปีดโบ๊ทไทยนะฮะ ก็เป็นเรือไทยผลิตนะครับเดี๋ยววันนี้พี่อั๋นเรามาวัดขนาดเรือก่อน
ดูความกว้างกันก่อน
เชิญครับ
มาเลย เริ่มจากท้ายนะครับ เริ่มจากท้ายเลย ไป ความกว้างท้าย2 เมตร 83 เซน
2 เมตร 83ทีเดียวนะครับก็ถือว่ากว้างเป็นเรือลำตัวกว้างนะครับปกติเรือกว้างในประเทศไทยก็2
283
เมตร 40ก็ถือว่ากว้างแล้วอันนี้2 เมตร 80กว่าเลยทีเดียวเดี๋ยวความยาวเรามาดูกันหน่อยนะฮะความยาวภายในนะฮะ
เอาความกว้างในลำเรือก่อนความกว้างในลำเรือ ความกว้างในลำเรือ
ก็ ร่วมในนะครับร่วมใน
ความกว้างในลำเรือช่วงใน โอ้เหลือ2 เมตร 15
2 เมตร 15ก็ถืออย่างกว้างอยู่นะฮะก็เรียกว่ากว้างกว่าสปีดโบ๊ททั่วไปเอาความลึกของกาบนะครับเอา ความลึกของกาบ
นอกในครับ
เอานอกฮะนอกกาบถึงน้ำ จะดูนะฮะว่ากาบเรือเนี่ยสูงกว่าน้ำแค่ไหน นะฮะ
เมตร 40ครับ
ถึงเมตร 40นะเขาเรียกว่าสูงกว่าสปีดโบ๊ททั่วไปนะฮะสูงกว่าพอนทูนสูงกว่าแคทมารันไปเพื่อรองรับการออกทะเล
กราบสูง
นะครับเราไปดูหัวเรือนะฮะเดี๋ยวลองวัดหัวไปท้ายเลย
อ้าว
ครับ พร้อม ถึง transom เลยพี่
ถึงทานซ้ำนี่ก็คือ
transom เนี่ย ไปอีกมั้ง transom ด้านหลังนะด้านคนขึ้น
อ๋อเฉพาะทานซ้ำเครื่องนะครับ7 เมตร 50ฮะหรือ24 ฟุต24 ฟุต ครึ่ง
ครับแล้วก็ถ้าไปถึงท้ายเรือเลยครับ
ถ้าถึงท้ายเรือนะครับ ถึงท้ายเลยเนี่ย7 เมตร 70 25 ฟุต 10 เซน
ก็เรียกว่าเป็นเรือลำตัวกว้างนะครับที่ ในความยาว24 ฟุตกว่า24 ฟุตจุด5 245ก็จัดว่าเป็นเรือไซส์กลางที่ลำตัวกว้างแล้วก็กาบข้างสูงกว่าน้ำเยอะทีเดียวนะครับก็เพื่อ สามารถนำไปออกทะเลได้ฝ่าฟันคลื่นได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองคลื่นที่ศิริราชไอคอนกันนะครับเราจะโหลดผู้โดยสารเต็มลำแล้วก็ไปทดสอบกันครับ
ศิริราช โอเค
ติดตามตอนต่อไป ครับเดี๋ยวเรามาดู speed มันนะครับ 44นะฮะที่รอบ 4,000 กว่านะครับ ก็เรียกว่า เร็วทีเดียวเลยครับ เรือเสถียรมากนะครับเดี๋ยวจะให้น้องก็ลองปล่อยพวงมาลัยดูนะครับอันนี้ปล่อยพวงมาลัยที่รอบ 4,000 กว่านะครับ นะฮะนิ่งๆนะฮะ เนื่องจากเรือออกแบบเป็น catamaran นะครับก็จะได้ speed แบบนี้แล้วก็ได้ความเสถียรแบบนี้นะครับสวยงามสวยงามเลยนะครับ อันนี้ Data มันนะครับ ก็เรียกว่า เป็นเรือที่ออกแบบได้ มีความเสถียรสูงนะครับต้องเรียกว่ามีความเสถียรสูงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีโหลดผู้โดยสารทั้ง8ท่านนะครับแล้วก็ จะลองไป test ฝ่าคลื่น หน้าศิริราชไอคอนสยามนะครับซึ่งมีคลื่นเยอะแยะเลยนะครับว่าดูที่ว่าเสถียรแบบนี้ตอนสถานการณ์ที่เจอคลื่นจะเป็นอย่างไรครับ ครับตอนนี้เราจะมา test การ movement ของเรือนะฮะ เราเริ่มต้นจากการให้ driver ขับวนเป็นเลข8ก่อนนะครับ เลข8 2รอบ นะครับ ทดสอบการวิ่งของเรือนะครับโดยการวิ่งวนเลข8 2รอบ ก็ถือว่าเลี้ยวมุมฉกาจใช้ได้เลยนะฮะ ไฮบริดแคท 24 ฟุตจากสปีดโบ๊ทไทยนะฮะก็ ทำทรงได้ใช้ได้เลย นะครับเลข8 2รอบ ต่อไปเดี๋ยวจะทำวงกลมนะครับ ครับวงกลมมุมฉกาจนะครับอันนี้วนซ้ายก่อนนะฮะ ถือว่า องศาการเลี้ยวมุมฉกาจทำได้ดีเลยนะครับ ปกติเรือแคทมารานนี่ วงเลี้ยวจะกว้างมากนะครับเพราะว่า เป็นทุ่นสองข้าง อันนี้เนี่ยจากดีไซน์ท้องเรือของสปีดโบ๊ทไทยนี่ ก็ ทำให้สามารถเลี้ยววงแคบๆได้นะเมื่อกี้ไปกลับในลำคลองก็ กลับได้เลยนะฮะดอกเดียวอยู่ ครับเริ่มวงกลมแล้วครับ นะฮะดู ทรงวิ่งนะฮะถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะ อันนี้ปรับเป็นวงกลมซ้าย โอ้โหวิ่งราวเจ็ตสกีครับ จะเป็นทางตรงนะครับ นี่นะครับโอ้โห วิ่งเป็นเจ็ตสกีเลยนะฮะ อย่างกับ F1 เลยอ่ะ ยูเทิร์นกลับมานะครับ นี่ final round นะครับทางตรง มาเต็มนะครับ โอ้โห F1 ชัดๆเลยนะ สุดยอด เรียกว่า The best in Catamaran 24 ฟุตเลยนะสำหรับ Hybrid Cat จากสปีดโบ๊ทไทย สุดยอด คลื่นน้อยมากนะครับ ถ่ายไม่ทัน โอเคนะครับถือว่า จบการ Boat Test by Boat Garage นะครับพยนต์ไทยแลนด์ขอบคุณทุกท่านครับ